สวัสดีครับ ผมนายปารมี สุวรรณอาภา ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรทางเลือกอำเภอขุนยวมครับ วันนี้จะได้มาแนะนำสินค้านะครับ เพื่อการพึ่งตัวเอง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพราะว่าเรามีของดีๆ จากอำเภอขุนยวมที่จะมานำเสนอ เกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ผลิตได้จากวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น ที่เราปลูกเองเป็นระบบเกษตรอินทรีย์ครับ ที่จะนำเสนอวันนี้นะครับ วันนี้นี่ก็ตัวนี้เขาเรียกว่าทิงเจอฟ้าทลายโจรนะครับเนี่ยฟ้าทลายโจรตอนนี้ดังมากเลยในภาวะโควิดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่มันเป็นยาที่มีประสิทธิภาพมาก แก้การอักเสบนะครับ อีกผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำคลอโรฟิลนะครับ ก็คือทำมาจากสมุนไพรพื้นบ้านที่เราปลูกเองระบบอินทรีย์นะครับ ก็คือมันพึ่งตัวเองได้เนาะปัจจุบันเนี่ยคนจะมีเลือดเป็นกรดเยอะ เพราะว่าบริโภคอาหารแบบอาหารสมัยใหม่นะครับ จะกินผักน้อย แต่บริโภคเนื้อเยอะๆ มันผิดหลักโภชนาการนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็จะไปเสริมทำให้การปรับเขาเรียกว่าปรับสมดุลของร่างกาย ก็คือมันจะเป็นด่างพวกผักต่างๆเนี่ยมันเป็นพวกสมุนไพรฤทธิ์เย็นเราก็เอามาทำและอีกอันนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์เพื่อการพึ่งตัวเอง ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดภาวะเรื่องความมั่นคงของอาหารตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่จะสามารถพึ่งตัวเองในระดับขั้นที่หนึ่งของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงบันไดเก้าขั้น ว่าเราจะพึ่งตัวเองได้ไง ฉะนั้นต้องปลูกสปะเนี่ยไว้กินพ้นจากนี้เราถึงเอาไปขาย ฉะนั้นเราจะต้องผลิตเมล็ดพันธุ์ของเราเอง เมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ปลูกในสวนเราส่วนหนึ่ง แล้วก็เก็บจากเครือข่ายเราส่วนหนึ่งนะถ้าในเครือข่ายเราก็แลกเปลี่ยนกันเน้นการพึ่งตัวเองเป็นหลักนะแล้วก็กระจายเมล็ดพันธุ์ให้ได้มากที่สุด
กราบสวัสดีนะคะ ชื่อบุญช่วยแซ่ตันหรือป้าเล็กนะคะ ยาสมุนไพรในศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านเนาะอำเภอขุนยวมค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเขียวตรีมรกตนะคะ เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล เมารถเมาเรือใช้ได้ดีค่ะ ถ้าไอหรือปวดท้องก็หยดลงไปในแก้วน้ำดื่ม 2-3 หยด จะหายไอและหายปวดท้องค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนี่จะเป็น ยาหม่องขี้ผึ้ง ยาหม่องขี้ผึ้ง ทาถูนวดเวลาเราปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกนะคะ หรือทำครัวซา เป็นการเอาพิษออกจากทางผิวหนังนะคะ แล้วก็ตัวต่อมานี่จะเป็น น้ำยานาง น้ำยานางสกัดหยอดหูหยอดตาหยอดจมูก ถ้าเป็น ฝุ่นเข้าตาอะไรเนี่ยใช้ร่วมกันได้ในหลอดเดียวกันเนาะ แต่ในกรณีถ้าเป็นตาแดงห้ามใช้ร่วมกัน เพราะว่าตาแดงเป็นโรคติดต่อ อันนี้จะเป็นสเปรย์ อันนี้จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นขวดใหญ่เอาไว้สำหรับผสมน้ำดื่มและเช็ดตัวให้เด็กเวลาเด็กเป็นไข้ หรือในเมื่อร่างกายเราเกิดภาวะร้อน ก็จะเช็ดตัวได้ ปรับสมดุลร่างกายจะขัดผ่อนคลาย จะทำให้สดชื่น แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งจะมาใหม่จะเป็นน้ำยานางผสมกับสตรอเบอรี่ ตัวนี้ที่พัฒนามาใหม่ค่ะ อันนี้เปิด อันนี้พร้อมดื่มได้ แล้วก็อันนี้คือผงพอกหน้านะคะ ผงพอกหน้า เป็นผดผื่นคัน เป็นสิวเป็นฝ้า เราล้างหน้าก่อน เอาน้ำสะอาดล้างหน้า แล้วก็เอาตัวยานี้ผสมน้ำแล้วก็พอกค่ะ ถ้าแห้งรอบแรกก็เอาสเปรย์พ่น แห้งรอบสองเอาสเปรย์พ่น พอแห้งรอบสามก็ล้างหน้าออกได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำมันงาขี้ม้อน ดื่มตอนเช้า1ช้อนชา หรือจะผสมกับน้ำมันงาดำ ดื่ม1ช้อนชาตอนเช้า แล้วก็ดื่มน้ำอุ่นตามครึ่งแก้วนะคะ ปรับสมดุลร่างกาย บำรุงกระดูก บำรุงสายตา จะมีโอเมก้า369ค่ะ ตรงไหนตึง ตรงไหนปวดเมื่อย ทาได้ค่ะ ทาแล้วก็ขูดขูดไปเรื่อยๆ ตรงไหน ตึง ตรงไหนตึง ตรงไหนเมื่อย ขูด ขูดไล่พิษ อันนี้ก็เอาไว้ บริหารหน้า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสุพินเกษมนะคะ ชื่อเล่นชื่อป้ากิ้งค่ะ ที่ทางกลุ่มเนี่ยทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็มีเครือข่าย เกษตร ทำเกษตรอาหารปลอดภัย ส่งโรงเรียนนะคะ แล้วก็ส่ง ในพื้นที่ ทำมาตั้งแต่ปี 41 ปลอดสารเคมี มีกลุ่มเดี๋ยวนี้มีเครือข่ายทั้งหมด 20 เครือข่าย ของวิสาหกิจชุมชน เสร็จแล้วก็จะมีสมุนไพรสีเหลือง สีเหลืองก็คือตัวนี้นะคะ ไผ่เหลือง ไผ่เหลือง อันนี้ไผ่แดง อันนี้ขมิ้นชันนะคะ ก็ อย่างเงี้ย ก็อยากอบแห้ง ทุกวันนี้ก็คือตากแดดตากแดดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตากแดด อันนี้มะกรูดนะคะ ลูกมะกรูด อันนี้ที่ทำอยู่ก็คือเวลา อันนี้คือทำมาแล้วนะคะ นักท่องเที่ยว มาก็เอาตัวนี้แหละ แช่มือแช่เท้าเนาะ มันจะมีสมุนไพรหลายตัว มีใบมะขาม มีรางจืด ขมิ้นชัน ที่แช่มือแช่เท้าค่ะ แล้วอยากทำลูกประคบเนาะที่อยากทำอ่ะ เสร็จแล้วในกลุ่มเนี้ยทำมันมีโครงสร้างของกลุ่มอ่ะ ทำเกษตรท่องเที่ยวอีกตัวหนึ่ง คือจะทำอาหารพื้นเมืองอะค่ะ อาหารพื้นเมืองเฉพาะถิ่นเลย เพราะแต่ละฟาร์มอะก็มีอยู่แล้ว หนูก็จะเอาอาหารพื้นเมืองทำมีน้ำพริกอ่อง มี ถ้าคุณจะมากินแกงผักเสี้ยวมาเดือนไหน กินแกงผักเฮือกกินเดือนไหน ของป่าอย่างเงี้ยค่ะ หน้าเห็ดปวกจะมาหน้าไหนอย่างเงี้ยนะในนามกลุ่มเพราะไม่มีโครงสร้างมีคณะทำงาน
สวัสดีค่ะ ชนกนางภูกระจ่างนะคะ ซึ่งเป็นเลขากลุ่มของกลุ่มวิสาหกิจ เกษตรอินทรีย์และการท่องเที่ยวบ้านหัวแม่สุรินทร์นะคะ ผลิตภัณฑ์หลักๆของเราก็จะเป็นตัวตะไคร้ภูเขาหรือว่าตะไคร้ต้นก็ได้ค่ะ ซึ่งภาษาถิ่นของเราเราก็จะเรียกว่าเซลูสานะคะ ค่ะ ค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ไล่ยุงนะคะ ซึ่งจะใช้ในด้าน เวลาใช้ไล่ยุง แล้วก็เวลา ในพื้นที่เนี่ยก็จะใช้พวกไล่แมลงอะไรอย่างนี้นะคะ พวกแมงหวี่นะคะ ค่ะค่ะ สำหรับตัวยาหม่องนี่นะคะ ก็คือจะใช้ได้สองอย่างก็คือจะใช้ทั้ง ทาในเวลาแมลงกัดต่อย แล้วก็ ใช้นวดในด้านปวดเมื่อยอะค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำมันนวด ซึ่งจะเหมือนคล้ายๆตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวน้ำใช้นวดเวลาปวดเมื่อยนะคะค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวเซรั่มนะคะ ก็คือจะเป็นครีมทาหน้านะคะ ซึ่งใช้ทาพวกแก้ฝ้า แก้ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะในตัวของตัวน้ำมันตัวนี้มันจะต่อสร้างอนุมูลอิสระด้วยนะคะค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอมระเหยสมุนไพรนะคะ ซึ่งเราจะใช้โดยเม็ดเล็กเม็ดแห้งนะคะ ก็ ใช้ทาใช้ดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวน้ำมันระหอมระเหยเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเจลเนาะตัวนี้เวลาก็ใช้ทาใช้ดมเหมือนกัน ก็คือเราจะทาตามหัวเวลาปวดไข้อะไร ค่ะสำหรับตัวต่อไปก็จะเป็นอบแห้งนะคะ อบแห้งนี้ก็คือเราสามารถเป็นทำในด้านการปรุงอาหารนะคะ อย่างเช่นใช้ไปในเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าพวกนี้จะเป็นการดับกลิ่น อย่างเช่นการอุ๊บไก่อะไรพวกปลาอะไรที่เหม็น แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นเราซึ่งเราจะมาทำเป็นเครื่องปรุงก็ต่อยอดจากตัวนี้จะเป็นเครื่องปรุงรสนะคะ เราก็ ตัวนี้ใช้สำหรับไปหมักเนื้อหมูที่เราจะไปย่างหรือไปทอดก็ได้ดองน้ำปลานะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็จะใช้เป็น รับประทานเหมือนกับว่าเครื่องเคียงเนาะเพราะว่าในตัวนี้คือไอผลิตภัณฑ์ตัวนี้1 ปีมันขึ้นมามันออกผลผลิตแค่ครั้งเดียว เราก็เลยมารักษาเรามาโดยการดองน้ำปลา และน้ำปลาเนี่ยเราจะใช้เฉพาะน้ำปลาทิพรสซึ่งมันจะให้รสชาติที่ดีค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นครีมอาบน้ำนะคะ ครีมอาบน้ำตัวนี้สรรพคุณของมันก็คือ แก้คัน เพราะว่าตัวนี้ จะสำหรับคนที่ผิวแบบเวลาแพ้อะไรง่าย ๆนะคะ ใช้ตัวนี้ก็สามารถ ใช้ได้ดีกับตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวล่า ตัวที่เด่นที่สุดก็คือจะเป็นตัวน้ำมันนะคะ ตัวน้ำมันตัวนี้ เราจะสามารถนำไปต่อยอดได้หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ทั้งในด้านเวชภัณฑ์ในด้านสมุนไพรในด้านยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างส่วนใบมันนะคะ เราก็สามารถนำไปใช้ได้อีกก็คืออย่างผลไม้ของบ้านเราเนี่ยลูกพลับตอนนี้ซึ่งมันจะมีเยอะมาก เราก็เลยต้องใช้ด้วยการวิธีการบ่มพับโดยใช้ใบของมันนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้เราบ่มแบบธรรมชาติค่ะ รสชาติก็จะทำให้กรอบหวานนะคะ ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้เราก็ยัง ได้มีการ เชื่อมต่อภาคีนะคะ โดยการที่ระหว่างชุมชนกับโรงเรียนเราก็คือจะสอนน้องๆน้องๆทั้งหมดทั้งโรงเรียนที่อยู่ในบริเวณเขตของเรา แล้วก็นอกพื้นที่ที่เราสามารถไปได้ก็คือ จะไปสอนน้องๆทำพวกสเปรย์ตัวไล่ยุงนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เรากำลังเชื่อมต่อภาคีก็คือเรากำลังพัฒนา ซึ่งตอนนี้คือตะไคร้ภูเขาเนี่ยมันจะไปได้สองทางก็คือ ถ้าเป็นตัวอบแห้งเนี่ยจะไปในทางด้านอาหาร ก็คือเราจะสามารถนำไปปรุงในอาหารต่างๆ หรือนำเป็นชงชาได้นะคะ แต่ถ้าเรามาสกัดน้ำมันปุ๊บก็จะเป็นตัวยา ซึ่งเราจะเป็นตัว ในการแปรรูปในผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยใช้หัวเชื้อตัวนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาต่อยอดด้วยกัน ร่วมกับของ U2T นะคะ ก็คือ1ตำบล1มหาวิทยาลัยค่ะ ก็คือเราจะกำลังจะต่อยอดในด้านชีวพันธุ์นะคะ
คือ EarthSafe เนี่ยเป็นองค์ความรู้นะคะ เป็นองค์ความรู้เรื่องของมาตรฐาน เป็นองค์ความรู้เรื่องไม่ใช้เคมีทำยังไง เป็นองค์ความรู้เรื่องของการแปรรูป องค์ความรู้เรื่องของตลาด เข้าตลาดยังไง โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะเพราะว่าเรามีวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าตลาดเองได้เลย แต่ว่ามันต้องมี กฎระเบียบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง พี่ไก่เนี่ยก็ยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางขุนยวม หรือก็กลุ่มของ แม่ฮ่องสอนนะคะ
ดี
ก็คิดว่าพี่ไก่คิดว่าอยากจะขอให้ ชุมชนเนี่ย อาจารย์ช่วยจัด อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะ งานของพี่ไก่จะมีทีมลงไปสอนเลยนึกออกไหมฮะไม่ใช่แค่มาอบรมเฉยๆ จะลงไปปฏิบัติการจริง ให้รู้ว่าการไม่ใช้เคมีจะต้องใช้อะไรแทน อันนี้ต่างหาก เพราะว่ามันมีอย่างคุณแม่เมื่อกี้นี่วิสาหกิจชุมชนเมื่อกี้มีหลายระดับ คืองานของพี่ไก่เนี่ยไม่มีการลดนะคะ งานพี่ไก่คือการเลิกใช้เคมีอย่างเดียว แล้วพี่ไก่มีองค์ความรู้ที่จะให้เกษตรกร ไม่ใช้เคมีแล้วจะใช้อะไรแทนนะคะ เป็นงานที่สำคัญนี้มันต้องเป็นงานพี่ไก่มันต้องลงปฏิบัติการจริง ทีมพี่ไก่ต้อง ลงพื้นที่นะคะ แล้วก็เอาชาวบ้านมาเรียนรู้ร่วมกันปฏิบัติการจริง ไม่มีการฟังการบรรยายเฉยๆนะคะ ต้องลงมือทำเลยอะค่ะนี้ เท่าที่พี่ไก่เห็นผลผลิตพี่ไก่คิดว่าทาง เกษตรกรที่ขุนยวมเนี่ย มีพี่เลี้ยงที่ดี มีพี่เลี้ยงที่สำคัญก็คือมหาวิทยาลัยถูกไหมคะ มีอาจารย์ต่างๆ ซึ่งช่วยอันนี้ก็จะดีมากอยู่แล้วนะคะมีโอกาสมาก แล้วก็ EarthSafe เป็นองค์ความรู้ก็จะลงไปให้ช่วยให้ความรู้ เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ผลผลิตที่ฟังดูเนี่ย มันดีอยู่แล้วนะคะ คือสามารถต่อยอดได้ทั้งผลผลิตสด ผลผลิตแปรรูป ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่ EarthSafe จะเข้าไปสอนด้วยนะคะ เรื่องการแปรรูปด้วย แล้วก็สอนเรื่องการเข้าตลาดนะคะ อันนี้ก็พี่ไก่คิดว่าต้องเลือกกลุ่มที่ไม่ใช้เคมีเลยมาก่อน พี่ไก่ว่าจะดีมาก รวมกันหลายๆวิสาหกิจก็ได้ แต่ กลุ่มที่ยังลด เอาไว้ก่อนนะคะ แต่พี่ไก่เอากลุ่มทำเป็นตัวอย่างความสำเร็จเรื่องของการไม่ใช้เคมี เอากลุ่มที่ไม่ใช้เคมีมาก่อน แล้วเราก็เริ่มกระบวนการ เพราะเรามาเป็นทีมค่ะ เราต้องลงเป็นทีมทั้งหมดค่ะ เพราะว่า
ครับ
ชาวบ้านเข้มแข็งอยู่แล้ว มีอาจารย์ช่วยอยู่แล้วนะคะ อันนี้คิดว่า จะทำให้งานเร็วขึ้น เรามาทำตัวอย่างความสำเร็จกันดีไหมคะ เป็น branding พี่ไก่ขอให้คุยเรื่อง
ครับ
branding ด้วยนะคะ เพราะพี่ไก่มีทีมออกแบบเรื่องแบรนด์ เรื่องการบรรจุภัณฑ์ ต่างๆ อันไหนพร้อมแล้วเข้ามาร่วมได้เลยค่ะ